บะบะบอสต้วนเจ้ามาทำอะไรที่นี่
ก็ข้าอยากจะมาพักอยู่ที่นี่นี่คะ
เยอะอยู่ที่นี่
ข้าจะบอกท่านตามตรงนะ นี่คือบ้านของลุงของข้า เมื่อห้าปีที่แล้วท่านยังไปขอคำแนะนำจากท่านลุงของข้าอยู่เลย ว่าจะมาเช่าอยู่ที่นี่และไม่กลับไป แต่ช่วงนี้ร้านหนังสือของข้าต้องปรับปรุง ข้าก็เลยจะมาอยู่ที่นี่สักพัก
บะบ้านของท่านลุงอย่างนั้นเหรอ ระบบนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เธอพูดถูกแล้ว ร้านนี้ยืมมาจากลุงของเธอที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้โดยฟังก์ชันระบบ
หา ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินเจ้าพูดมาก่อน นี่เจ้าคิดจะล้อข้าเล่นอย่างนั้นเหรอ
ท่านเฉิน ข้าหาที่พักอื่นไม่ได้แล้วยกเว้นที่นี่ ดังนั้นโปรดช่วยข้าด้วย
ดได้อยู่แล้ว
อ่า ตอนอาบน้ำนี่รู้สึกสบายมากเลยล่ะ
พผู้หญิงคนนี้ นี่เขาต้องตั้งใจทำแน่ ตอนนั้นใจข้าว่างเปล่าอยู่ที่ประตู ข้าจะยอมปล่อยให้เธอครอบงำจิตใจข้าได้อย่างไรกัน
ท่านเฉิน ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับท่าน รูปลักษณ์ของท่าน นี่ท่านรู้สึกไม่สบายใจอย่างนั้นหรือ หรือว่านี่ท่านกำลังคิดอะไรไม่ดีอยู่หรือเปล่านะ
นะนี่เจ้านึกถึงเรื่องแบบนั้นได้อย่างไรกัน มีเด็กอยู่ที่นี่นะ เจ้าช่วยทำให้คำพูดคำจาและการกระทำของเจ้าให้เป็นปกติมากกว่านี้หน่อยเซ
โฟโฟโฟ แค่ล้อเล่นนะ แค่อยากเห็นว่าท่านกังวลมากแค่ไหนกัน ทุกคนก็เป็นคนรู้จักกัน ดังนั้นอย่าไปสนใจรายละเอียดเหล่านี้เลย ถ้างั้นข้าขอตัวไปนอนก่อนนะ โดยวิธีที่ท่านเฉิน อย่ามาทำอะไรซนๆในเวลากลางคืนล่ะ
อาจารย์ข้าข้าไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ
ง่ำง่ำง่ำคุยอะไรกันงะ
ใครมันจะไปทำอะไรแปลกๆได้กันล่ะ เออ อย่าคิดมากเลยเรา
อูตา ดูท่าจะอารมณ์เสียมากเลยนะนั่น ง่ำง่ำยังไงข้าก็ไม่สนใจเรื่องการกินแตงโมเลยจริงๆอ้อมง่ำ
อันตราย เธออันตราย ข้าเองก็อันตราย ทุกครั้งที่บอสต้วนเห็นข้า ดูเหมือนว่าเขาจะล้อข้า แม้ว่าส่วนใหญ่เขาจะล้อข้าเล่นแต่ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบอสต้วนแอบเข้ามาหาข้าตอนกลางดึกละ ไม่ มันไม่ควรจะเป็น เสี่ยวหลินเออเองก็อยู่บ้านหลังนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเธอไม่ควรจะเอาแต่ใจมากเกินไป ประตูของห้องข้าเองก็ไม่ได้ล็อก แต่ข้ามีมีดทั้งหมดหนึ่งพันเล่ม เออ ช่างเถอะ พรุ่งนี้ข้าต้องออกไปตั้งแต่เช้า ข้าต้องหาวิธีทำให้เจ้านายต้วนออกไปจากที่นี่ให้ได้ ข้าเป็นเทพเซียนตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนที่หกสิบห้า เอ๊ะ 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 เออนี่มัน นี่ข้ามานอนอยู่ที่ห้องของบอสต้วนได้ยังไงกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกัน หรือว่าข้าละเมอเดินมาอย่างนั้นเหรอ ข้าว่าข้าไม่เคยเดินละเมอมาหลายปีแล้วนี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน เยอะเย้ย ยังไงข้าก็ต้องหนีแบบไม่ให้นางรู้ตัว
พี่ชินชินตื่นหรือยัง
เอะแย่แล้ว
อาเย นี่มันอะไรหรอ อา หลินเอ๋อไม่เห็นอะไรเลยนะไม่เห็น
เออพี่ของเจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อย่าคิดแบบนั้นสิ
อืม อรุณสวัสดิ์เอ้ามาทำอะไรกันที่นี่เหรอ
อะ อะ อรุณสวัสดิ์ ข้า ข้ามาที่นี่เพราะจะมาเรียกไปทานข้าวนะ
อะแล้วอาหารเช้าล่ะ
ยะ ยังไม่ได้ทำเลย <laughs>
เมื่อคืน เมื่อคืนฉันหลับสบายมากเลยล่ะ อาจเป็นการนอนหลับที่ดีที่สุดในรอบหลายเดือนที่เคยนอนมาเลยล่ะ
กลับกลายเป็นว่า เอิม ดูเหมือนว่าบอสต้วนจะไม่รู้สึกตัวนะ
นี่นี่พี่ชายหลินเอ๋อควรเรียกว่าชิสเตอร์ชินชินในอนาคตหรือไม่ อ้าไม่นะ อะไรอ่ะพี่ชายเลอะหมดแล้ว
แล้วใครให้เจ้าพูดเรื่องไร้สาระแบบนั้นกันล่ะ
ไม่เป็นไรนะ เสี่ยวหลินเอ๋อเองก็พูดเพื่อผลประโยชน์ของท่านเองเช่นกัน ท่านเองก็อายุยี่สิบแล้ว ดังนั้นท่านควรหาภรรยาสักคนได้แล้วนะ
ภรรยา เมื่อก่อนข้ากังวลถึงเรื่องการทำลายระบบ และไม่ได้พิจารณาถึงเรื่องเหล่านี้เลย แม้ว่าการอัปเกรดระบบจะไม่มีรายการเหล่านี้ แต่ว่า
คุณอยู่ที่นี่นานเกินไปไหม
ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอหน้าตาเป็นยังไง